หวานไม่มีแผ่วศรีริต้ากรควงคู่เติมความหวานทริปฝรั่งเศสเสิร์ฟโมเมนต์ดีต่อใจรัวๆแฟนคลับลุ้นทายาทคนที่สองเรียกว่าอวดหวานละมุนให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับคู่รักคนบันเทิงศรีริต้าเจนเซ่นและสามีกรณ์ ณรงค์เดชที่ไม่ว่าจะผ่านมานานกี่ปีก็ยังคงดูแลกันประหนึ่งคู่รักข้าวใหม่ปลามัน จนหลายคนลุ้นทายาทคนที่สองให้มาเป็นเพื่อนเล่นของน้องกวินงานนี้แฟนๆต่างตั้งคำถามว่า จะได้เห็นโมเมนต์สุดอบอุ่นมากยิ่งขึ้นตอนไหนนะ ศรีริต้ากรเติมหวานต่างแดนล่าสุดมีความน่ารักมาฝากแฟนคลับอีกเช่นเคย เมื่อสาวศรีริต้าเจนเซ่นควงคุณสามีหล่อเนียบกรณ์ ณรงค์เดชและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องกวินไปเที่ยวทริปฝรั่งเศสสุดโรแมนติกที่เมือง แวร์ซายงานนี้เสิร์ฟภาพบรรยากาศครอบครัวแสนอบอุ่นน่ารักที่มีพระตำหนักแกรนด์เทรียนอน แห่งพระราชวังแวร์ซายเยเป็นฉากหลังเรียกว่ามีโมเมนต์น่าประทับใจมากมายเห็นแล้วก็ยิ่งทำให้หลายคน อดชื่นชมความน่ารักของครอบครัวนี้ไม่ได้ทั้งไลฟ์สไตล์และออร่าความสวยหล่อของศรีริต้ากร กับน้องกวินนั้นให้ความรู้สึกเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายอย่างไรอย่างนั้น ทำเอาหลายคนลุ้นกันว่าทริปนี้จะมีน้องเพิ่มอีกสักคนไหมนะคงต้องรอดูกันต่อไป